สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Lockout แหกคุกกลางอวกาศ เป็นเรื่องราวของอดีตเจ้าที่ CIA ฝีมือดีคนหนึ่ง เขาถูกเข้าใจผิดและโดนจับไปที่คุกอวกาศสุดโหด ที่ไม่มีใครสามารถแหกคุกได้ และไม่เคยเกิดการแหกคุกมาก่อน แต่ก็ได้มีเหตุการณ์ที่ทำให้คุกเกิดความวุ่นวาย จนพระเอกต้องหาทางออกไปจากคุกแห่งนี้ให้ได้ แถมลูกสาวของประธานาธิบดียังได้มาติดอยู่ที่คุกกลางอวกาศแห่งนี้ด้วย ทำให้พระเอกต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะหนีออกไปจากคุกแห่งนี้ รวมถึงช่วยลูกสาวของประธานาธิบดีให้หนีออกไปจากที่นี่ด้วย เรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไป เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่อดีตเจ้าที่ CIA ที่มีชื่อว่าสโนว์หรือว่าพระเอกของเรา เขาถูกคุมตัวและกำลังโดนสอบสวนโดยเจ้าหน้าที่สกอต โดยสกอตได้ถามพระเอกว่าในวอชิงตันนั้นพระเอกทำอะไรอยู่ ซึ่งในคืนนั้นมีเจ้าที่ CIA คนหนึ่งที่มีชื่อว่าแฟรงค์ได้นำกระเป๋าบางอย่างไป ซึ่งในกระเป๋าก็มีข้อมูลลับสุดยอด แต่แฟรงก์ก็เริ่มที่จะไม่ไว้ใจรัฐบาลจึงได้ชวนพระเอกมาด้วย และมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ ทั้งแฟรงค์และพระเอกนั้นถูกหักหลัง จนทำให้แฟรงค์นั้นเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ส่วนพระเอกสามารถจัดการทหารที่บุกเข้ามาได้จนหมด และก่อนที่แฟรงค์จะตายเขาบอกให้พระเอกนะเก็บกระเป๋านั้นไว้ให้ดี และอย่าให้ใครได้ไปเด็ดขาด พระเอกจึงรีบหยิบกระเป๋านี้ไปและวิ่งหนีออกไปจากห้องนี้ เพราะตอนนี้กองหนุนของพวกทหารนั้นมาแล้ว พระเอกได้ติดต่อหาเพื่อนของเขาที่มีชื่อว่าแมท ซึ่งแมทก็บอกให้พระเอกน่ะหนีมาที่รถไฟใต้ดิน เพราะพวกทหารน่ะสามารถจับสัญญาณของพระเอกได้ และเมื่อพระเอกหนีเข้าไปที่รถไฟใต้ดิน ทหารก็ได้เข้ามาล้อมพระเอกไว้เต็มไปหมด จนทำให้พระเอกนั้นรู้แล้วว่าเขาคงไม่รอดแน่นอน ซึ่งแมทเพื่อนของพระเอกก็รออยู่บนรถไฟ พระเอกจึงได้โยนกระเป๋าใบนี้ขึ้นรถไฟเพื่อให้แมทนั้นเก็บเอาไว้ ซึ่งสกอตก็พยายามที่จะสอบปากคำและถามพระเอกว่าเพื่อนของพระเอกน่ะชื่ออะไร แต่พระเอกก็แน่นอนว่าไม่ยอมบอก ถ้าบอกไปแมทต้องตายแน่นอน จนมีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งที่มีชื่อว่าแฮร์รี่ได้เข้ามาบอกสกอตว่าขอคุยกับพระเอกเอง ซึ่งเมื่อพระเอกดูแล้วท่าทางแฮร์รี่นั้นจะเป็นคนดี พระเอกจึงบอกให้แฮร์รี่น่ะช่วยไปเอาของให้เขาหน่อย พร้อมกับเขียนชื่อแมทเป็นเบาะแสให้แฮร์รี่น่ะไปตามหาตัวต่อเพราะถ้าเจอแมทก็เท่ากับว่าเจอกระเป๋าที่พระเอกให้เขานั้นหา ในฝั่งของแมทหลังจากที่เขาได้กระเป๋ามาจากพระเอกแล้ว เขาก็ได้ลงไปที่สถานีแห่งหนึ่งและเอากระเป๋านี้ไว้ในล็อกเกอร์ แต่ยามที่สถานีนั้นก็เห็นว่าแมทน่ะลืมของเอาไว้ จึงได้มาคว้าตัวเขาเอาไว้ แต่ก็โชคร้ายที่ปืนของแมทนั้นมันหล่นพื้น และมันลั่นไกลไปโดนเจ้าหน้าที่อีกคนนึง ทำให้เจ้าหน้าที่อีกคนนึงยิงเข้าแมทอย่างจัง จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่ลูกสาวของประธานาธิบดี ซึ่งเธอมีชื่อว่าเอมิลี่ เอมิลี่กำลังเดินทางไปดูโครงการคุก เอ็ม เอส วัน ซึ่งเป็นคุกที่พระเอกนั้นถูกส่งตัวไปอยู่ที่นั่น คุกแห่งนี้ไม่เคยเกิดอาชญากร ไม่เคยเกิดการล่วงละเมิดทางเพศ หรือแม้กระทั่งการแหกคุกมาก่อน เพราะพวกเขาใช้วิธีฉีดยานอนหลับและแช่แข็งนักโทษไว้ทุกคน ทำให้นักโทษทุกคนที่อยู่ภายในคุกไม่มีสติใดๆทั้งสิ้น ฟังแล้วคุกนี้มันก็เหมือนจะดีที่นักโทษทุกคนนั้นไม่คลุ้มคลั่ง แต่ว่าการแช่แข็งนั้นส่งผลต่อสมอง จะทำให้นักโทษที่เคยถูกแช่แข็งนั้นก้าวร้าวขึ้น หรือบางรายอาจจะวิกลจริตไปเลยก็ได้ และพวกเขาก็เดินทางมาถึงคุกแห่งนี้แล้ว ซึ่งคุกแห่งนี้มีชื่อว่า เอ็ม เอส วัน คุกแห่งนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ ผลิตออกซิเจนเอง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีระบบปืนใหญ่ป้องกันผู้บุกรุกแบบรอบทิศทาง เรียกได้ว่าจะเข้ามานั้นก็ยากแล้ว แต่จะออกไปนั้นยากกว่า จากนั้นพัสดีจึงได้พาเอมิลี่ไปดูห้องขังรวม ซึ่งห้องนี้บรรจุนักโทษกว่า ห้าร้อย คน และนักโทษทุกคนอยู่ในแคปซูลและอยู่ในสภาพแช่แข็ง จากนั้นพัสดีจึงได้เตรียมโชว์ไว้ให้กับเอมิลี่ โดยการให้เธอนั้นสัมภาษณ์นักโทษที่โดนแช่แข็ง และให้เธอไปรอที่ห้องห้องหนึ่งก่อน จากนั้นพัสดีจึงได้ปลดล็อกแช่แข็งนักโทษคนหนึ่งเพื่อให้ไปคุยกับเอมิลี่ และหนังก็ได้ตัดภาพมาที่บนโลกมนุษย์ สกอตได้เข้ามาบอกกับพระเอกว่าพระเอกนั้นต้องไปเข้าคุก เอ็ม เอส วัน โดยโทษของพระเอกนั้นต้องถูกแช่แข็งถึง สามสิบ ปี ซึ่งต่อมากระบวนการแช่แข็งของพระเอกก็ได้เริ่มขึ้น ส่วนในด้านของเอมิลี่เขาก็ได้สัมภาษณ์นักโทษคนหนึ่งอยู่ ซึ่งชายคนนี้มีชื่อว่าไฮเดน ไฮเดนเป็นคนก้าวร้าวและมีอารมณ์รุนแรงเป็นอย่างมาก เขาได้พูดกวนประสาทและยังพูดยั่วยวนเอมิลี่จนทำให้ฮอกบอดี้การ์ดของเอมิลี่ทนไม่ไหว เดินมาจับหัวไฮเดนนั้นกดลงกับพื้น แต่ฮอกก็ไม่รู้เลยว่านั่นคือแผนของไฮเดน ไฮเดนได้ก้มตัวลงไปและหยิบปืนที่ข้อเท้าของฮอกขึ้นมา และก็ได้ยิงผู้คุมที่อยู่ในนั้นตายทั้งหมด จากนั้นก็ได้เกิดระเบิดขึ้นภายในห้อง จนทำให้ทุกคนนั้นได้รับบาดเจ็บสาหัส แต่โชคดีที่เอมิลี่นั้นเธอไม่เป็นอะไร เธอได้วิ่งออกไปพร้อมกับกดสัญญาณฉุกเฉิน จากนั้นเธอก็ได้วิ่งหนีไฮเดนไปที่ห้องควบคุม แต่ไฮเดนก็ได้ตามเธอเข้ามา และก็ได้พบกับนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งซึ่งเป็นคนคุมห้องนี้ และไฮเดนก็ได้นึกสนุก เขาได้บอกให้ผู้คุมน่ะ กดเปิดสัญญาณห้องขังทุกๆห้อง จนตอนนี้เกิดเรื่องวุ่นวายเพราะนักโทษทุกคนน่ะหลุดออกมาแล้ว และนักโทษหนึ่งคนที่เป็นตัวปัญหาสูงสุดนั่นก็คืออเล็ก หลังจากที่นักโทษทุกคนหลุดออกมา เหตุการณ์วุ่นวายมันก็ได้เกิดขึ้นทันที ผู้คุมต้องหยิบอาวุธหยิบปืนทุกอย่างมาเพื่อสู้กับนักโทษที่บ้าคลั่ง แต่ความบ้าคลั่งของนักโทษนั้นก็โดนคุมโดยชายคนหนึ่งนั่นก็คืออเล็ก อเล็กเขาได้นำทีมนักโทษมาที่ห้องคุม และก็ได้พบกับไฮเดนที่เขานั้นได้ตัวเอมิลี่แล้ว ซึ่งไฮเดนพยายามที่จะข่มขืนเอมิลี่ และอเล็กก็ได้ลากตัวไฮเดนออกมาจากตัวของเอมิลี่พร้อมกับบอกว่าเราไม่มีเวลาทำแบบนี้ เพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงเดี๋ยวมันก็มีกล้องหนุนมา ดูเหมือนว่าอเล็กจะรู้เกี่ยวกับระบบของที่นี่ จากนั้นก็ได้มีจรวดลาดตระเวนมาดูที่รอบๆคุก เพราะได้เกิดสัญญาณเตือนไปหาพวกเขา พวกเขาจึงต้องมาตรวจดู ไฮเดนเมื่อเห็นอย่างนั้น เขาจึงจะกดปุ่มเพื่อเปิดปืนใหญ่และยิงจรวดพวกนั้นให้ร่วงให้หมด แต่อเล็กก็ได้ห้ามไฮเดนเอาไว้พร้อมกับสั่งห้ามเด็ดขาด แต่ด้วยความซนและความบ้าของไฮเดน เขาก็ได้กดปุ่มไปทันที จนทำให้เกิดการเปิดฉากยิงกันเกิดขึ้น จนตอนนี้หน่วยสนับสนุนรู้แล้วว่าคุกแห่งนี้โดนยึดไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งข้อนี้อเล็กนั้นไม่อยากให้เกิดมากที่สุด เขาด้วยความที่โมโหจึงได้เข้าไปซัดหน้าไฮเดนทันที พร้อมกับเตือนไฮเดนว่าอย่าทำแบบนี้อีก เพราะตอนนี้คนที่คุมเกมคืออเล็กคนเดียวเท่านั้น จากนั้นหนังก็ได้ตัดภาพมาที่โลก สกอตและแฮร์รี่ได้เดินทางไปหาประธานาธิบดี เพื่อแจ้งข่าวว่าคุกที่ดีที่สุดของพวกเขาโดนยึดไปแล้ว และลูกสาวของประธานาธิบดีก็ติดอยู่ในนั้น ซึ่งแฮร์รี่ออกความเห็นว่าถ้าประธานาธิบดีต้องการที่จะ save ชีวิตทุกคนแล้วก็ขอเสนอให้ส่งคนเข้าไปแค่คนเดียวเท่านั้น แต่ถ้าอยากควบคุมสถานการณ์ให้เร็วที่สุด เราต้องจู่โจมคุกแห่งนั้น ซึ่งคนในนั้นและเอมิลี่อาจจะไม่รอดก็ได้ และภารกิจลับจึงได้เกิดขึ้น โดยคำสั่งเฉพาะเจาะจงนั่นก็คือช่วยตัวเอมิลี่ออกมาจากคุกแห่งนั้น และคนที่ต้องเข้าไปนั่นก็คือพระเอก แน่นอนว่าภารกิจครั้งนี้มันอันตรายเกินไป พระเอกนั้นก็ไม่อยากจะรับ แต่ว่าแฮร์รี่ก็มากระซิบพระเอกว่าแมทเพื่อนของพระเอกก็อยู่ภายในคุกนี้เช่นกันทำให้พระเอกตกลงที่จะรับงานนี้ และพระเอกก็เริ่มออกเดินทางไปที่คุก เอ็ม เอส วัน โดยสกอตได้บอกกับพระเอกว่าตอนนี้เอมิลี่น่ะยังไม่ตาย แต่ว่าเสียเลือดไปบางส่วน โดยถ้าพระเอกเข้าไปและได้ตัวเอมิลี่มาแล้ว ให้พระเอกพาเอมิลี่หนีไปยังชั้นห้า ตรงนั้นจะมียานอพยพอยู่ ซึ่งยานอพยพนี้ไม่ปรากฏในแผนที่ พระเอกและเอมิลี่สามารถเข้าไปได้เลยโดยที่ไม่มีใครรู้และหนีออกมาเท่านั้นเอง จากนั้นพวกเขาก็ได้มาถึงฐานปฏิบัติการ สกอตทันทีที่ถึงฐานปฏิบัติการเขาก็ได้ติดต่อไปหาคุกทันที ซึ่งอเล็กนั้นก็พูดอยู่กับสกอต แถมตอนนี้เอมิลี่นั้นรับบทเป็นคุณหมอ เธอนั้นปลอมตัวพร้อมกับทำแผลให้กับอเล็ก อเล็กนั้นบอกกับสกอตว่าเขาต้องการต่อรอง ซึ่งถ้าไม่มีการต่อรองเกิดขึ้น พวกเขาจะฆ่าคนทีละคน โดยคนแรกที่เขาลากมาฆ่าเป็นเจ้าหน้าที่คนหนึ่ง พวกมันได้ปล่อยเจ้าหน้าที่คนนี้ออกนอกอวกาศจนเขานั้นเสียชีวิตและแข็งตาย ส่วนพระเอกก็ได้สังเกตเห็นว่าพวกอเล็กน่ะยังไม่รู้ว่าเธอคือลูกสาวของประธานาธิบดี เพราะถ้ารู้พวกมันคงพูดและก็ต่อรองจับเธอเป็นตัวประกันแล้ว แฮร์รี่จึงบอกให้พระเอกน่ะรีบเข้าไปในคุกนั้นซะ ก่อนที่พวกมันจะรู้ว่าเธอคือใคร แต่ทางสกอตเขาก็ได้ออกไอเดียมาใหม่ ซึ่งเขาจะให้คนคนหนึ่งเข้าไปเจรจา โดยให้คนคนนี้เดินทางไปโดยยานอวกาศปกติ และให้พระเอกน่ะเกาะอยู่นอกยานเพื่อมีอะไรเกิดขึ้นพระเอกจะได้กลายเป็นแผนสำรอง จากนั้นคนเจรจาก็ได้เข้าไปคุยกับอเล็ก โดยคนเจรจาบอกว่าทางรัฐบาลน่ะจะยอมปล่อยพวกอเล็กไป แต่แค่อเล็กและเพื่อนอีก ห้าหก คนเท่านั้น โดยจะจัดสถานการณ์เป็นการแหกคุก แต่แลกกับตัวประกันคนหนึ่ง ซึ่งเป็นตัวประกันใครก็ได้อาจจะเป็นผู้หญิงที่บาดเจ็บได้ยิ่งดี ซึ่งในบรรดาตัวประกันผู้หญิงที่บาดเจ็บมีเพียงเอมิลี่คนเดียวเท่านั้น ทำให้อเล็กยอมที่จะไปเลือกตัวเอมิลี่ออกมา และกำลังจะส่งให้คนเจรจา แผนนี้กำลังจะสำเร็จ แต่ไฮเดนทันทีที่มันเห็นว่าเป็นเอมิลี่ มันก็ไม่ยอมปล่อยเธอไป และมันจึงยิงคนข้างๆ ซึ่งเป็นผู้หญิงเหมือนกัน และบอกว่านี่ไงถ้าต้องการคนบาดเจ็บแล้วก็มันหาให้แล้ว ฝั่งแฮร์รี่เมื่อได้ยินว่าแผนมันแตกแล้ว จึงได้สั่งให้พระเอกนะเข้าไปยังยานยานนั้น แต่ตอนที่พระเอกลอบเข้าไป ลูกน้องของอเล็กก็ดันเห็นพระเอกจึงรายงานมาที่อเล็ก และอเล็กก็รู้แล้วว่านี่คือแผน อเล็กที่เขานั้นเชื่อใจคนที่เจรจา เขาก็หัวเสียและโมโหเป็นอย่างมาก เขาจึงได้เก็บคนเจรจาไปทันที และไม่มีใครสามารถออกไปจากที่นี่ได้อีก และอเล็กจึงสั่งให้ไฮเดนออกไปตามล่าพระเอกซะ ทำตัวให้เป็นประโยชน์ซะบ้าง ทันทีที่ไฮเดนไปเพื่อนของอเล็กก็ได้ถามว่าทำไมเราไม่ฆ่าไอ้หมอนั่นซะ อเล็กจึงบอกว่าเพราะว่าไฮเดนน่ะเป็นน้องชายของอเล็ก ส่วนพระเอกตอนนี้เขาก็ได้ลอบเข้ามายังยานนี้ได้สำเร็จ แต่มันก็ยังมีความโชคร้ายอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คืออเล็กรู้แล้วว่าเอมิลี่น่ะเป็นลูกสาวของประธานาธิบดี เพราะมันออกข่าวพอดีพร้อมกับแจ้งชื่อนามสกุลของประธานาธิบดี ซึ่งมันตรงกับชื่อของเอมิลี่ และตอนนี้เอมิลี่ก็กำลังถูกคุมตัวไปที่ห้องขังเหมือนเดิม แต่เธอก็ได้เห็นว่าคนที่คุมพวกเขามานั้นมีเพียงคนเดียวเท่านั้น จึงได้วางแผนกับฮอกเพื่อที่จะจัดการคนคนนี้ แต่โชคดีที่พระเอกเข้ามาเจอพอดีและช่วยกันจัดการลงได้สำเร็จ แต่เอมิลี่เธอก็ไม่รู้จักว่าพระเอกนั้นคือใคร จึงได้เอาถังฟาดหัวพระเอก และเอมิลี่กับฮอกก็ได้เข้าไปห้องห้องหนึ่งพร้อมกับขังตัวเองไว้ในห้องนั้น และพระเอกจึงได้รายงานกลับไปว่าตอนนี้ลูกสาวของประธานาธิบดีน่ะ ปลอดภัยแล้วนะ ส่งกองกำลังเข้ามารับได้เลย แต่ทางสกอตที่กำลังดูรายงานร่างกายของเอมิลี่ พวกเขาก็พบว่าเอมิลี่น่ะเสียเลือดมากเกินไป ถ้าปล่อยไว้นานกว่านี้เธอต้องตายแน่นอน จึงได้บอกให้พระเอกน่ะรีบพาตัวเธอออกมาและทำตามแผนเดิมซะ โดยพวกเขาจะบอกให้พระเอกน่ะมุดไปตามท่อเพื่อเข้าไปห้องห้องนั้นจากด้านหลัง ก่อนที่พวกอเล็กน่ะจะเปิดทางประตูหน้าได้ ส่วนพระเอกที่ฟังอยู่ก็พยายามตามหาตัวแมทเพื่อนของเขาด้วยเช่นกัน เมื่อพระเอกได้ตำแหน่งของแมทแล้ว พระเอกจึงได้เข้าไปช่วยเอมิลี่ก่อน ส่วนฝั่งเอมิลี่ที่อยู่ภายในห้อง ออกซิเจนภายในห้องมันก็เกิดไม่พอสำหรับสองคน ฮอกจึงได้ยิงตัวเองตายให้เหลือเพียงเอมิลี่คนเดียวแต่ออกซิเจนมันก็ต่ำเกินไปทำให้เธอนั้นสลบลง โชคดีที่พระเอกเข้ามาช่วยเธอไว้ได้ทัน จากนั้นพระเอกก็เริ่มปฐมพยาบาลเธอและพาเธอออกจากห้องห้องนี้ เพื่อที่จะพาเอมิลี่มุ่งหน้าไปที่ยานอพยพ แต่ฝั่งของอเล็กก็ได้ให้วิศวกรเครื่องมือสื่อสารน่ะมาตัดสัญญาณสื่อสารระหว่างพระเอกและกองบัญชาการ และพวกเขาก็ได้ทำสำเร็จ ตอนนี้พระเอกไม่สามารถติดต่อกับแฮร์รี่ได้แล้วจากนั้นพระเอกจึงได้พาเอมิลี่ไปทำแผล โดยระหว่างทำแผลเอมิลี่ก็บอกให้พระเอกน่ะไปช่วยคนอื่นๆด้วย แต่พระเอกก็ได้บอกให้เธอน่ะหยุดโลกสวยได้แล้ว เราไม่สามารถช่วยทุกคนได้เพราะที่มันไม่พอ เมื่อปฐมพยาบาลเธอเสร็จ พระเอกก็ได้ให้ปืนลูกซองพร้อมกับแผนที่ให้เธอ พร้อมกับบอกให้เธอน่ะไปที่ยานอพยพและขับออกไปได้เลย ส่วนพระเอกก็ได้แยกตัวไปเพื่อหาตัวแมทต่อแต่ตอนที่พวกเขากำลังจะแยกตัวกัน ทางอเล็กก็ได้ประกาศให้นักโทษทุกคนน่ะออกตามหาตัวเอมิลี่พร้อมกับขึ้นรูปของเธอ ทำให้พระเอกและเอมิลี่รู้ตัวว่าถ้าพวกเขาแยกกันเอมิลี่ต้องไม่รอดแน่นอน จนสุดท้ายพวกเขาก็ต้องไปด้วยกันต่อ แต่การที่จะไปกันต่อนั้น พระเอกก็ได้ดูสารรูปของเอมิลี่ ซึ่งพระเอกก็มองว่าไม่รอดแน่นอน จึงได้พาเธอไปแปลงโฉมซะหน่อย โดยให้เธอใส่ชุดนักโทษ และก็บังคับให้เธอนั้นตัดผม จากนั้นก็ได้เอาน้ำมันเครื่อง กาแฟและน้ำผสมกันพร้อมกับย้อมผมให้เอมิลี่เป็นสีดำ ซึ่งพอทำเสร็จเอมิลี่ก็หัวเสียมากๆ เพราะเธอโดนตัดผมไปซะหมด จากนั้นพระเอกก็ได้มองหน้าเอมิลี่พร้อมกับบอกว่ามันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งและต่อยเข้าหน้าเอมิลี่อย่างจัง เมื่อปรับโฉมเอมิลี่ใหม่หมดแล้ว พระเอกก็ได้พาเอมิลี่เข้าไปแดนขังของนักโทษ เพื่อที่พระเอกจะได้ตามหาแมทได้ แต่นักโทษก็ได้เข้ามาหาเรื่องพระเอกและเอมิลี่จนทำให้พวกเขานั้นต้องวิ่งหนีตายกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ก็โชคดี มีใครบางคนเปิดประตูให้พวกพระเอกนั่นก็คือแมทนั่นเอง และพอพวกพระเอกหนีรอดมาได้ก็ได้พบความจริงว่าแมทนั้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว การแช่แข็งทำให้สติของเขานั้นหายไป จนตอนนี้สติของเขานั้นไม่สมประกอบ แถมยังจำพระเอกไม่ได้อีกด้วย พระเอกพยายามถามกับแมทว่ากระเป๋าที่พระเอกฝากแมทน่ะแมทเอาไปไว้ที่ไหน แต่เขาก็พูดไม่รู้เรื่องเลย จนทางอเล็กน่ะใกล้ที่จะเข้ามาหาพวกพระเอกได้แล้ว พระเอกจึงได้พาทั้งแมทและเอมิลี่วิ่งหนีมา แต่ในระหว่างที่พวกเขากำลังวิ่งหนีกันอยู่นั้น ก็ได้มีดาวเทียมพุ่งชนมาทางพวกเขา จนทำให้ประตูนั้นปิดลง และแมทพระเอกและเอมิลี่ก็ได้แยกกัน โดยแมทนั้นอยู่ข้างนอกแต่เพียงคนเดียว พระเอกพยายามจะหาวิธีเปิดประตูเพื่อช่วยแมท เพราะถ้าแมทอยู่ข้างนอกแบบนี้เขาต้องแข็งตายแน่นอน จนแมทเหมือนเขาจะนึกอะไรบางอย่างออก เขาได้บอกข้อมูลกระเป๋ากับเอมิลี่พร้อมกับบอกรหัสผ่านซึ่งเป็นคำใบ้ จากนั้นพระเอกจึงรีบวิ่งมาเพื่อเปิดประตูแต่นั่นมันก็ไม่ทันแล้ว ตอนนี้แมทได้เสียชีวิตลงไปแล้วเพราะอากาศเย็นของอวกาศ พระเอกนั้นนั่งเสียใจอยู่สักพักหนึ่ง เพราะว่าเขาเพิ่งจะเสียเพื่อนไป ซึ่งเอมิลี่ก็ได้เข้ามาปลอบใจพระเอกว่า อาการที่แมทเป็นนั้นมันคืออาการเยื่อหุ้มเซลล์ประสาทนั้นเกิดความเสียหายจากการแช่แข็ง ซึ่งที่เธอมาที่นี่เพื่อเธอจะศึกษาเรื่องนี้และยุติเรื่องนี้ซะ เพราะมันไม่ยุติธรรมกับคนที่โดนขัง แต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจและจะพาเอมิลี่ออกไปจากที่นี่เพื่อภารกิจของเขาจะได้สำเร็จ ส่วนฝั่งสกอตก็ได้รับรายงานว่ามีดาวเทียมพุ่งชน เอ็ม เอส วัน แต่ถ้าพูดให้ถูกคุก เอ็ม เอส วัน ต่างหากที่พุ่งชนดาวเทียม เพราะว่าคนคุมน่ะไม่อยู่ทำให้ เอ็ม เอส วัน หลุดออกจากวงโคจร และตอนนี้อีก แปด ชั่วโมง เอ็ม เอส วัน ก็จะหม่งโลกแล้ว ซึ่งมันเป็นข่าวร้ายมากๆ ส่วนพระเอกก็ได้พาเอมิลี่มาถึงกระสวยอวกาศ พร้อมกับส่งเธอขึ้นยานอพยพ แต่เมื่อเปิดดูยานอพยพที่นั่งมันกลับมีแค่ที่เดียวเท่านั้น พระเอกรู้ได้ทันทีว่านี่มันเป็นแผนตั้งแต่แรกแล้วที่จะหลอกให้พระเอกมาตาย พระเอกจึงได้โกหกเอมิลี่ว่ามันมีกระสวยอีกที่หนึ่ง และให้เอมิลี่น่ะนั่งออกไปก่อน แต่เมื่อเอมิลี่นั่งกระสวยออกไป พระเอกกลับนั่งดูเธอพร้อมกับไม่ทำอะไรเลย เพราะมันไม่มีอีกกระสวยหนึ่งอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ เอมิลี่ไม่ได้ขึ้นไปบนกระสวยอวกาศลำนั้น เธอได้ลงมาพร้อมกับยื่นข้อเสนอให้กับพระเอก เธอนั้นอยากช่วยตัวประกันทุกคนที่อยู่ที่นี่ เพื่อแลกกับการบอกที่อยู่ของกระเป๋า ซึ่งมันเป็นคำพูดสุดท้ายของแมทที่บอกให้เธอเอาไว้ จนพระเอกนั้นไม่มีทางเลือกนอกจากจะยอมช่วยเอมิลี่ แต่แล้วไฮเดนมันกลับติดต่อมาหาพวกพระเอก พร้อมกับถามเอมิลี่ว่าเอมิลี่นั้นอยู่ที่ไหน ถ้าเอมิลี่ไม่บอกมันจะฆ่าตัวประกันทีละคน และมันจึงฆ่าโชว์เอมิลี่ไปสองคน และด้วยความที่เอมิลี่น่ะต้องการที่จะช่วยตัวประกันอยู่แล้ว เธอจึงยอมบอกว่าเธอนั้นอยู่ชั้นสาม แต่ทันทีที่เธอบอกไฮเดนมันก็ฆ่าตัวประกันจนหมดทุกคนทำให้พระเอกรีบพาเอมิลี่หนีจากจุดนี้ทันที เพราะพวกมันกำลังจะบุกเข้ามาฆ่าพวกเขา เอมิลี่เธอนั้นเสียใจมากที่ตัวประกันนั้นโดนฆ่าจนหมดทั้งที่เธอนั้นพยายามจะช่วยพวกเขา แต่ในระหว่างที่พวกพระเอกกำลังจะหนี ก็ได้พบกับห้องทดลองนักโทษ ซึ่งพวกเขาทดลองนักโทษอย่างโหดเหี้ยม แต่ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังคุยกัน พระเอกก็โดนปืนจ่อจากด้านหลังนั่นก็คืออเล็กนั่นเอง จนได้เกิดการต่อสู้เกิดขึ้น แต่สุดท้ายพระเอกก็พลาดท่าโดนยิง และตกลงไปในช่องลิฟต์ ส่วนเอมิลี่ก็โดนจับตัวไป อเล็กได้พาเอมิลี่มาที่ห้องตัวประกัน แต่อเล็กก็ได้พบว่าน้องชายของเขานั้นฆ่าตัวประกันไปจนหมด เมื่อเขาเห็นดังนั้นเขาจึงโกรธมากและเข้าไปตบน้องชายของเขาพร้อมกับเปิดระบบสื่อสารและติดต่อไปหาประธานาธิบดีทันที ทันทีที่ระบบสื่อสารกลับมาใช้ได้ แฮร์รี่ก็ติดต่อหาพระเอกและโชคดีที่พระเอกนั้นไม่ตาย ที่โดนยิงไปมันเข้าชุดเกราะทั้งนั้นแฮร์รี่บอกว่าอาการของเอมิลี่น่ะไม่ค่อยสู้ดีแล้ว ซึ่งอาการของเธอนั้นแย่มากปล่อยไว้เธอคงตายอยู่ดี ส่วนพระเอกน่ะรีบหนีออกมาซะ ชั้นเก้ามันมีชุดอวกาศ ให้พระเอกใส่ชุดอวกาศพร้อมกับโดดออกมาจากยาน เดี๋ยวจะส่งคนไปรับเอง เพราะคุกแห่งนี้มันกำลังจะหม่งโลก พระเอกก็ตอบโอเค จากนั้นเสียงของเอมิลี่ก็ได้ดังขึ้น ซึ่งอเล็กกำลังบังคับให้เธอบอกพ่อของเธอว่าหยุดปฏิบัติการจู่โจมซะ ซึ่งถ้าปฏิบัติการจู่โจมมันเริ่มขึ้น ทุกคนบนยานนี้ก็จะตายกันหมด แต่เอมิลี่กลับบอกพ่อของเขาว่าทุกคนตายหมดแล้ว ให้เริ่มปฏิบัติการทันที เมื่อประธานาธิบดีได้ยินดังนั้นเขาจึงไม่ยอมที่จะทำตามการเริ่มปฏิบัติการ เพราะเดี๋ยวลูกสาวของเขานั้นจะตาย ทำให้สกอตบอกกับประธานาธิบดีว่าเขาถูกสั่งปลดชั่วคราว เพราะเห็นเรื่องส่วนตัวมากก่อนเรื่องส่วนรวม ซึ่งตอนนี้ประธานาธิบดีไม่มีอำนาจอีกต่อไป และสกอตจึงได้อนุมัติคำสั่งจู่โจมทันที เพื่อให้ทุกคนบนยานนั้นตายกันหมด ไฮเดนจึงได้บอกกับอเล็กว่างั้นผู้หญิงคนนี้น่ะเขาขอตัวไปแล้วกันนะ แต่อเล็กก็บอกว่าอย่ายุ่งกับเธอ จนสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้ทะเลาะกัน และไฮเดนจึงได้ฆ่าพี่ชายแท้ๆของตัวเอง จากนั้นก็ได้ฆ่าเพื่อนนักโทษจนหมด จนเหลือแต่เขาแต่เพียงคนเดียว และเขาก็ได้จับตัวเอมิลี่ขึ้นมาเพื่อที่จะฆ่าเธอต่อ แต่โชคดีที่พระเอกนั้นเข้ามาห้ามเอาไว้และจัดการไฮเดนลงได้ ส่วนด้านนอกหน่วยจู่โจมก็ต้องต่อสู้กับคุกแห่งนี้ เพราะระบบรักษาความปลอดภัยและปืนใหญ่มันอยู่รอบคุกแห่งนี้เต็มไปหมด ส่วนพระเอกก็ได้พาเอมิลี่ไปใส่ชุดเหล็ก เพื่อที่ทั้งสองคนจะกระโดดลงไปยันโลก และเมื่อทั้งสองคนกระโดดลงไป เอมิลี่กลับหมดสติลง ซึ่งพระเอกก็พยายามจะปลดชุดเหล็กเธอออกหลังจากที่พ้นชั้นบรรยากาศมา จนสุดท้ายพระเอกก็คว้าตัวเอมิลี่ได้ทัน และพาเธอลงจอดยันโลกอย่างปลอดภัย พระเอกพยายามทำให้เธอตื่น จนสุดท้ายเธอก็ได้ตื่นขึ้น แต่พระเอกก็ได้โดนล้อมจับเอาไว้ และหนังก็ได้ตัดภาพไปที่หลายวันต่อมา เอมิลี่เธอนั้นอยู่ที่โรงพยาบาล จากนั้นเธอก็ได้ออกไปที่ล็อกเกอร์ ตามที่แมนนั้นได้บอกเธอเอาไว้ จนสุดท้าย เธอสามารถไปเอากระเป๋าใบนั้นได้สำเร็จ และเธอก็ได้ใช้อำนาจของเธอ ขอไปดูห้องที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นห้องกล้องวงจรปิดที่หลักฐานมัดว่าพระเอกนั้นเป็นคนยิงเพื่อนของเขาแต่แท้ที่จริงแล้วมันเป็นเพียงแค่กระจกเงาเท่านั้น ซึ่งพระเอกกำลังเล็งอีกคนนึงอยู่ ส่วนอีกคนก็ยิงเพื่อนของพระเอก แต่ด้วยกระจกเงามันสะท้อน จนทำให้เหมือนพระเอกนั้นยิงเพื่อนตัวเอง จากนั้นเอมิลี่ก็ได้เอาข้อมูลทั้งหมดรวมถึงกระเป๋าใบนี้ไปให้กับพ่อของตัวเอง และหนังก็ตัดภาพมาที่พระเอกและแฮร์รี่ พระเอกได้มาหาแฮร์รี่พร้อมกับบอกว่าพระเอกได้กระเป๋ามาแล้ว ทันทีที่พระเอกวางกระเป๋าให้กับแฮร์รี่ เขากลับเปิดกระเป๋าได้อย่างง่ายดาย ซึ่งกระเป๋าในนั้นมันไม่มีอะไรเลย พระเอกจึงพูดว่าน่าแปลกใจนะทำไมนายรู้รหัสผ่าน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าคนที่สั่งให้ไปหาข้อมูลมาจากแฟรงค์พร้อมกับฆ่าแฟรงค์นั้น คนที่อยู่เบื้องหลังนั่นก็คือแฮร์รี่ จากนั้นเขาก็ได้โดนจับตัวไป ส่วนพระเอกก็โดนปล่อยตัวพร้อมกับบริสุทธิ์ ทันทีที่พระเอกออกมาจากคุก พระเอกก็ได้เปิดดูภายในไฟแช็กของแฟรงค์ที่ฝากกับพระเอกเอาไว้ พร้อมกับพบว่าในนั้นมันมี memory ข้อมูล ซึ่งก็หมายความว่าข้อมูลจริงๆน่ะอยู่กับพระเอกต่างหาก และคนที่ดักรอพระเอกอยู่นั่นก็คือเอมิลี่ เธอบอกกับพระเอกว่าเธอไปสืบข้อมูลของพระเอกมาแล้ว พระเอกจริงๆแล้วไม่ได้ชื่อสโนว์แต่พระเอกนั้นชื่อว่าแมเรียน จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เดินคุยกันไปเรื่อยๆ และหนังก็จบลงครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังเรื่อง Lockout ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไปที่ หกจุดหนึ่ง คะแนนครับ ส่วน Rotten Tomato นักวิจารณ์นั้นให้ไปที่ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และฝั่งคนดูให้ไปที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับ หวังว่าทุกคนจะชอบสำหรับคลิปนี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ และหากมีข้อผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่รับชม อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ